คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แวะมาบอกหมายนะครับสำหรับนกคึกๆเลยนะครับ ส่วนตัวมาร์คไทบ้านเองคิดว่าถ้ามาต่อไม่น่าจะพลาดนะครับ เพราะว่าตีตะไลขึ้นคึกมากเลยครับทุกท่าน ถ้าอยากรู้ยังไงก็เดี๋ยวผม จะบอกนะครับท้ายคลิปนี้ สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกันที่ช่อง YouTube มาร์คไทบ้านนะครับ อยู่กับตัวผมเองมาร์คไทบ้านครับ คลิปนี้ก็จะแวะมาบอกหมาย มาบอกลักษณะนกคึกสักนิดนะครับ พอดีว่าเพิ่งเลิกงาน เพิ่งได้ กลับบ้านนะครับ ก็เลย มาเจอพอดีเลยจะถ่ายให้รับชมด้วยกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็บรรยากาศคล้ายๆฝนจะตกนะครับ ใกล้จะตกแล้วล่ะ แล้วผมก็จอดอยู่ข้างถนนด้วยนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ บรรยากาศก็ฝนจะตกนะครับ บอกเลย ดูครับทุกท่าน ฟ้าก็ดำมาแล้วครับ แต่ว่า มีโอกาสเลยจะแวะมาบอกหมายนะครับ นี่ครับ ตอนนี้อยู่ที่ถนนเส้นดงใหญ่ กับโนนแดงนะครับ เลยบ้านโนนผักชี มาประมาณ 2-3 กิโลได้มั้งครับ ไม่ไกลมากครับ ผมขับรถกลับบ้านครับ ผมก็รีบกลับ แต่พอดีผมมา เห็นนกเขาใหญ่คู่หนึ่ง กำลังตีตะไลนะครับกำลังเล่นลมเลยเหรอครับ เพราะว่ากำลังลมแรงตอนนี้แหละครับ ผมขับมาถึง ตีตะไลขึ้นครับ แล้วลงมาจับยอดไม้แล้วคูนะครับ ซึ่งผมประทับใจตรงนี้แหละครับ ที่ว่าคูยาวมากครับ เสียงกลางครับ ท่านใดชอบนกเสียงกลางก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมจะบอกหมายนะครับ ท่านใดมีโอกาสก็มาตามต่อเอานะครับ ส่วนตัวผม มาไทบ้านเอง เป็นคนไม่ค่อยชอบนกเสียงกลางสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลย ว่าจะไม่ตามเอาตัวนี้นะครับ แต่ท่านใดอยากได้ก็ลองมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาสำรวจหมายนะครับ ว่าเป็นยังไงแล้วก็จะเล่าความเป็นมานะครับ ว่าเป็นยังไงทำไมผมถึงได้ถ่ายคลิปนี้นะครับ ไปเลยครับทุกท่าน นี่นะทุกท่านผมจะเล่า เดี๋ยวผมขอชี้เส้นทางก่อนแล้วกัน ทางนี้ มาจากบ้านดงใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับ ทางนี้จะไปโนนแดง อำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมาเหมือนกันนะครับ ส่วนที่ผมเห็นนะครับ นี่ผมจะเดินมาบอกเลยครับทุกท่าน ผมเห็นมันตีตะไลขึ้นจากต้นนู้นนะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ นู่นนะครับ ตีตะไลขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ล่อนนะครับ เล่นลม มาจับบริเวณนี้ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูนะครับว่าตรงไหน แล้วก็คูใส่กันครับ แต่ว่าคูยาวมากครับทุกท่าน มันประทับใจผมจริงๆ ผมเลยต้องมาชี้หมายนี่แหละครับ ส่วนตัวผมเองไม่ชอบนกเสียงกลางสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ห่างไกลจากบ้านผมด้วย ไม่มีโอกาสได้มา ต่อนะครับ ก็เลยว่าจะมาบอกหมาย มาแบ่งปันกันนะครับ ทุกท่าน นี่นะทุกท่านถนนใหญ่นะเส้นนี้ลงมา เดินลงมาเลย เดี๋ยวผมขอบอกก่อนนะว่าตรงนี้ ผมเคยมาตามต่อ ได้หนึ่งตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดหน้าปกคลิป ที่ว่าผมมาตามต่อตรงนี้ไว้ด้วยนะครับใส่ไว้ให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็จะปักหมุดลิงก์ไว้ด้วยนะครับเผื่อทุกท่านอยากย้อนกลับมาชมนะครับ ก็คง เป็นญาติของตัวนั้นนะครับคงนะครับแต่ไม่แน่ใจนะครับนี่ครับ ประทับใจผมมากผมมาไทยบ้านเองก็เลยว่าจะมาชี้หมายแต่ว่าผมไม่รู้ว่า เป็นนกเขาใหญ่กี่กุกยังไงนะครับแต่คลิปนี้จะมาแบ่งปันความรู้มา ให้ทุกท่านได้ร่วมศึกษาด้วยกันนะครับนี่ครับ พอดีมีท่อนะครับก็ขออนุญาตนั่งเล่ากันชิวๆนะครับ กับบรรยากาศดีๆหลังเลิกงานครับนาข้าวก็เขียวข้าวใครไม่รู้นะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับไม่มีขากล้องด้วยก็ จับถ่ายเอาสดๆเลยนะครับ หลังจากเลิกงานมาเนาะครับ ก็กำลังจะกลับบ้านไปหาพักผ่อน พรุ่งนี้ก็มาทำงานเส้นนี้เหมือนเดิมนะครับวิ่งทุกวัน พักอาทิตย์ละวันละครับ ถ้าทุกท่าน <coughs> สนใจยังไงก็ ติดต่อมาไทยบ้านมาก็ได้นะครับเดี๋ยวมาไทยบ้าน ทักเข้ามาใน Facebook มาไทยบ้านชื่อว่าพงษ์วิสุทธิ์อุตสาหการเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ ตรง คำอธิบายคลิปนะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้เผื่อทุกท่านอยากมาตามต่อนะครับ จะได้ทักผมมาแล้วผมจะส่งแผนที่ให้นะครับปักหมุดให้ ว่าผมขับมาทำงานตรงนี้ผ่านทุกวันนะครับ นั่นเลยครับเผื่อท่านจะมาวันหยุดของผม วันเสาร์แบบนี้เผื่อทุกท่านมาผมก็จะมาดูด้วยมาร่วมถ่ายคลิป ร่วมแบบ เรียกว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะทุกท่าน ก็เผื่อจะได้มาตรงนี้อีกนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายคลิปอีกนะครับผมมาทำงานตอนเช้าผมจะมาก่อนเวลาสัก 10-20 นาทีจะมาฟังไว้นะครับทุกท่าน แล้วก็จะ ถ่าย คลิปอีกหนึ่งคลิปเราก็จะบอกครับว่าเป็นกีกุก เป็นยังไงนะครับทุกท่านเดี๋ยวรอชมนะครับแต่ว่าตัวผู้ผมรู้ว่าเป็นเสียงกลาง คูทนมากครับคูขึ้นดานด้วย เข้าตำราอยู่นะครับเป็นนกมงคลอยู่ ถ้าเป็น คนชอบก็โอเคเลยแหละครับเสียงกลางแต่ผมเองไม่ค่อยจะชอบเสียงกลางนะครับผมจะชอบเป็น เสียงใหญ่ไปเลยกับเสียงเล็กๆนะครับส่วนตัวก็ชอบเสียงใหญ่กับเสียงเล็กนะครับ ก็เลยว่าจะมาแบ่งประสบการณ์กันเผื่อทุกท่านอยากจะ มาตามต่อก็ติดต่อผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมมาด้วยมารับชมด้วยกัน ดีไม่ดีผมอาจจะถ่ายคลิปด้วยก็จะได้ออกช่อง YouTube ของมาไทยบ้านด้วยนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเอาแบบนี้ครับผมจะพาเดินไปดูตรงที่ผมเคยต่อได้เมื่อ1 ปีที่แล้วกับต้นที่มันประจับวันนี้เลยนะครับโอเคครับไปครับทุกท่าน นี่นะทุกท่าน อันนี้ถนนใหญ่เส้นเมื่อกี้นะ ลงมาตรงซอยเล็กๆนี้ ลงมาแล้วก็จะมีซอยเข้ามานี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมตรงซอยนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่ผมต่อเมื่อปีที่แล้วนะครับ นี่แหละครับ ผมจำได้ว่าปีที่แล้วผมจอดรถตรงนี้ วันนั้นเอารถฟีโน่มา แล้วผมแอบอยู่ตรงนี้ ผมก็ห้อยกระเป๋าไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่ออยู่บริเวณนู้น เดี๋ยวผมพาไปดูบริเวณที่ผมต่อนะครับ บรรยากาศดีๆแหละครับพี่น้อง ผมมาไทบ้านก็ต้องรอวันหยุดแหละครับ ยังจะได้ทำคลิป เพราะว่าผมเอานกมาด้วยก็ไม่มีที่ไว้นะครับ เวลาผมทำงานตอนกลางวัน บรรยากาศก็สดใส ลมพัดเย็นๆแหละครับ ทุกท่าน ผ่อนคลายครับ หลังจากเลิกงาน หลังจากเหนื่อยจากงานมาก็หาผ่อนคลายครับ ขับรถชิวๆกลับบ้านนะครับ นี่ครับ ทุกท่านเมื่อประมาณ1 ปีที่แล้วจำได้ว่าผมต่ออยู่ตรงนี้ครับ นกป่าตีจะไลมาจากทางโน้นครับ มาจับนี่ครับ แล้วล่อนลงมานี่ครับ ทุกท่าน แล้วติดกับนกผมเลย ผมจำได้ว่าเมื่อ1 ปีที่แล้วตรงนี้เป็นกำแพงครับ เป็นรั้ว นกเฉลยที่ติดปั๊บก็บินมาใส่รั้วนี้นะครับ ประมาณ1 ปีที่แล้วก็จะประมาณนี้แหละครับ ทุกท่าน ประมาณนี้แหละครับของ1 ปีที่แล้วปี63นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ตีตะไลมาจากนู้นครับ ขึ้นมาแล้วมาจับต้นนี้ครับทุกท่าน แล้วพอจับต้นนี้ปั๊บตีตะไลขึ้นอีกครับ กลับไปทางนู้นทีนี้มันไม่หยุดครับ มันบินไปไกล ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไหนนะครับสำหรับท่านใดที่ว่าอยากตามต่อนะครับ ให้หมายเลยครับ ต่อดินก็ต่อตรงเดิมของผม ต่อพะเนียดก็ต้นนี้ครับ ไม่น่ารอดครับ อันนี้บอกตามความรู้สึกจริง ๆ เลยครับ ไม่น่ารอดแล้วครับทุกท่าน อันนี้ก็เป็นป่านะครับ เป็นป่ายูคาครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจก็ลอง อยากมาต่อมาลอง ก็มาได้นะครับทุกท่าน ไม่ว่าจะมาเองหรือว่าจะให้มาไทบ้านพามาก็ได้นะครับ ถ้าวันหยุดของผม ผมยินดีนะครับ ถ้าอยากลองมาเองก็ลองติดต่อมาใน Facebook ผมนะครับ เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมขับรถผ่านหรือว่าวันหลังผมขับรถผ่าน ผมจะปักหมุดแล้วก็ส่งไปให้ใน Facebook ของท่านนะครับ ลองติดต่อมานะครับ ผมมาไทบ้านคนเล่นนกด้วยกันก็ไม่หวงวิชาครับ ผมมีความรู้เท่าไหน ผมก็บอกไปหมดแล้วครับ บอกเท่าที่ผมรู้ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศ ประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้มาชี้หมายมาแบ่งปันกันนะครับ นกคึกๆนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ โอเคครับทุกท่าน คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ มาชี้หมาย และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมไปติดตาม TikTok มาร์คไทบ้าน แล้วก็ Facebook ของมาร์คไทบ้านนะครับ ชื่อว่าพงษ์พิสุทธิ์อุตสาหการ สำหรับหลาย ๆ ท่านที่เคยติดตามเพจ Facebook มาร์คไทบ้าน แล้วก็ Facebook มาร์คไทบ้านที่ชื่อมาร์คไทบ้านนะครับ ก็โดนสแปม โดนปิดกั้นไปเรียบร้อยนะครับ โดนปิดแล้ว อันนี้ก็เลยผมกลับมาเล่น Facebook เดิม เมื่อผมเคยเล่นได้เมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วนะครับ พงษ์พิสุทธิ์อุตสาหการ ตั้งแต่สมัยผมยังเรียนอยู่ม.ต้นนะครับ เฟซนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกท่าน และสุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาร์คไทบ้าน ได้ทำคลิปวิดีโอลง YouTube ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ มาบอกหมายนะครับสำหรับนกคึกๆนะครับทุกท่าน โอเคครับ ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ